สักประมาณปี 56-57 แม่เขาคลำเจอก้อนได้ที่ต้นขาข้างในแล้วก็มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อก มีปัญหานิ้วล็อกอะ ล็อกทั้ง10นิ้วเลยเช้าตื่นขึ้นมาแม่เขาจะแบบ กางแบบมันกำไม่ได้อะไรสักอย่างแล้วก็ปวดเยอะ ก็เลยลองให้แม่กินด้วยสุขภาพมันไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่กินไปกินไปแบบลืมๆไม่ได้อะไรเนาะ ปกติแม่เขาเป็นหอบหืด แล้วตั้งแต่กินก็คือไม่เห็นเคยต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องไปพ่นยาไม่อะไรเงี้ยตลอดแล้วก็อยู่ๆไอ้ก้อนที่แม่เขาคำเจอซึ่งเราก็เจอด้วยมันหายไปเองเหมือนเราไม่ได้ไปสนใจมัน คำก็หายไปนิ้วล็อกคือเรารู้ว่านิ้วล็อกอะยังไงมันต้องผ่าตัดอย่างเดียวมันถึงจะหายขาด ก็คิดอยู่แม่ก็บอกโอเคเดี๋ยวเด็กปิดเทอมก็จะไปกันนะยังไม่ทันนั่นเลยก็อัดแบบลองกินแม่กินแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเปลืองหน่อยไม่เป็นไรพอแม่กินไปนิ้วล็อกแม่หายโดยที่ไม่ต้อง <laughs> ยังไม่ได้ถึงปิดเทอมเลยหายไปก็โอเคเนี่ยแล้วแม่ก็ยังกินตลอดแม่ก็บอกก็แม่หยุดมั่งก็ได้บอกไม่เป็นไรกินไปเหอะวันละเม็ดอะไรงี้ก็ยังดีเหมือนเสริมภูมิต้านทานเราไปอะไรเงี้ยเรายังต้องอะไรอีกเยอะแม่ก็70แล้วอะ